บทที่46 การสินทบหรือ สุนันทินีทวน ครับ คือทางบ้านฝากของมาให้ สุนันทินีอึ้ง หล่อนอยากถามต่อ แต่ไม่กล้า หล่อนพอนึกออกเราๆที่กุลชาติพูดว่า การชนกเป็นคนบ้านเดียวกับเขา แต่การชนกก็ไม่รับว่าเป็นญาติ หล่อนยังคิดว่าเขาอาจจะอายที่เป็นรุจิเทพด้วยกัน แต่ฐานะแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน อีกทีเขาก็อ้างตัวเป็นรุจิเทพโดยไม่มีสิทธิ์จริงจัง ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ หล่อนพูด อาจอยู่ที่โรงงานกลางไร่หรือยังไงก็ไม่ทราบ แต่เขามีบ้านอยู่คนเดียว เลยจากนี้ไปหน่อย หน้าดงไม้นั่น ผมอยากขออนุญาตไปลองดูที่บ้าน และถ้าไม่เจอก็จะทิ้งของไว้ให้ เชิญค่ะ เดินไปที่ดงไม้ที่เห็นนั่นแหละ พอเข้าใกล้เห็นจะมีทางเดินตรงเข้าไปเลย อย่าเลี้ยว เดี๋ยวจะเข้าผิดบ้าน ขอบพระคุณครับ ทิ้งมาไว้นี่เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ครับ อ้อ ผมลืม กัปตันกุลชาติฝากจดหมายมาด้วยครับ สุนันทินีรับจดหมายมา มองตามคนเรือทั้งกลุ่ม ซึ่งเดินไปด้วยกัน มุ่งไปยังบังกะโลหลังดงไม้ จดหมายนั้นเขียนถึงนนท์และสุนันทินีร่วมกัน กุลชาติยืนยันเชิญสองพ่อลูกไปเยี่ยมเขาที่บ้านให้จงได้ และขอมอบม้าตัวเมียจากคอกส่วนตัวของครอบครัวของเขา เป็นของขวัญแก่สุนันทินี โดยที่เห็นว่าเป็นคนรักม้า เขาบอกมาด้วยว่ามันชื่อโรสแอนนา หรือจะเรียกโรสเฉยๆก็ได้ ชื่อเพราะจริงนะเรา โรสแอนนาก็ดีหรอก คล้องจองกับอัตติลา ถ้าผสมกันก็คงได้ลูกสวยไม่หยอกเชียวนี่ สุนันทินีพูดกลับมา มาด้วยกันทางนี้ ไปอยู่ที่คอกก่อน และจะตามคนมาดูแผลให้ คนนี้เขาเก่ง ข้าไม่ไว้ใจคนอื่นเท่าเขา หล่อนไปตามหาการชนกที่ร้านขายของ แต่ลุงแหลมสั่นหน้า ไม่เห็นหน้าเลยคุณสุ เมื่อเช้านี้มาสั่งของไว้หลายอย่าง บอกว่าตอนเย็นจะแวะมาเอา ป่านนี้ยังไม่มา แต่ก็เคยเหมือนกันที่เขาไม่ว่าง แล้วมาเอาวันรุ่งขึ้น ถ้ามาเอาของ บอกให้ไปหาหน่อยนะลุง มีธุระกับเขา เอ ตอนนี้จะไปตามที่ไหนดี อาจไปที่โรงเลื่อยสร้างใหม่ ไปคุมงานแทบทุกวัน ลุงแหลมแนะ งั้นจะลองไปดูก่อน เผื่อจะพบ ที่โรงเลื่อยกำลังสร้าง ไม่เห็นการชนกเช่นกัน มาดูทุกวันครับคุณสุ แต่วันนี้ไม่ได้โผล่มาด้วย ได้ยินว่าที่โรงหีบมีอะไรขัดข้องไม่ทราบ ตามตัวไปดูกันแต่เช้า ทางโรงหีบอ้อยบอกว่าการชนกมาแล้วและกลับไปแล้ว ไม่มีใครทราบว่าเขาไปไหนต่อ สุนันทินีเที่ยวตามหาอีก 2-3 แห่ง แล้วก็ยอมแพ้ กลับบ้าน เพราะไม่มีแม้แต่เงาของการชนก หล่อนกลับถึงบ้านค่อนข้างเย็น บิดากลับแล้ว และถวัลย์ศักดิ์กำลังคุยเรื่องอู่ต่อเรือ พยายามจะชักชวนให้ลงทุน ได้ยินเสียงคุยโอ้อยู่ สุนันทินีก็ชะลอฝีเท้า ย่องผ่านห้องอย่างรวดเร็ว จะรีบขึ้นบันไดไปข้างบ้าน หล่อนหนีไม่ทัน เพราะถวัลย์ศักดิ์ตาไว เห็นหล่อนผ่านประตูห้องไปก็รีบลุกมาเรียกให้ไปคุยกัน สุนันทินีขอตัว บอกว่าจะไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน เพื่อจะลงมารับประทานอาหารเย็น ถวัลย์ศักดิ์ไม่ยอม บอกว่าหล่อนแต่งตัวอย่างไรก็สวยแล้ว จะให้เข้ามาคุยกันแล้วรับประทานอาหารเลย สุนันทินีเห็นเขาไม่ยอมจริงๆ หล่อนจะยืนยันขึ้นข้างบนให้ได้ ก็เหมือนสร้างสถานการณ์เปล่าๆ ก็เลยยอมจำนน โดยคิดเสียว่าเป็นหน้าที่และมารยาทของเจ้าของบ้าน วันนี้ไม่มีใครมานั่งโต๊ะด้วยเลย รวมทั้งคนที่สุนันทินีกำลังคิดถึงอยู่ด้วย ก็เลยรับประทานกัน3คนอย่างน่าเบื่อที่สุด ซึ่งถ้ามีแต่พ่อลูก2คนก็จะสนุกกว่า ถวัลย์ศักดิ์รู้สึกจะคุยเรื่องอื่นไม่เป็น นอกจากเรื่องโอ้อวดถึงเกียรติประวัติของตระกูลพงษ์บดินทร์ ซึ่งสุนันทินีฟังแล้วก็คิดว่าตระกูลนี้ดูจะมีคนเก่งๆ รับราชการในตำแหน่งใหญ่โตกันมาก รวมทั้งบิดาของถวัลย์ศักดิ์ ซึ่งเป็นผู้พิพากษาชื่อดัง แต่ตัวถวัลย์ศักดิ์เองไม่เห็นบอกว่าทำงานทำการอะไร สุนันทินีรำคาญเมื่อถวัลย์ศักดิ์พูดเป็นเชิงว่าถ้านนท์ลงทุนในกิจการต่อเรือของเขาจะได้ผลกำไรงดงามเพราะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงตระกูลดีสรุปว่าเป็นการร่วมงานกันระหว่างคนมีเงินกับคนมีชื่อ สุนันทินีไม่เห็นว่าบิดาจะต้องพึ่งคนชื่อดังที่ไหน ในเมื่อเขาก็มีธุรกิจเป็นปึกแผ่นอยู่ในมือคนมีแต่ชื่อต่างหากที่กำลังพยายามหว่านล้อมจะขอเงินของนนท์ไปลงทุนแล้วทำมาพูดข่มท่านั้นท่านี้ สุนันทินีนั่งเงียบพอรับประทานอาหารเสร็จก็ขึ้นห้อง หล่อนรู้สึกเพลียประกอบว่าอากาศออกจะเย็นๆก็เลยบอกพิษว่าอยากแช่น้ำอุ่นในอ่างสักหน่อย พิษกุลีกุจอผสมน้ำให้และหยิบชุดนอนมาวางไว้ที่ปลายเตียง พิษไปนอนเถอะ สุนันทินีอนุญาต ฉันอยากนอนแช่นานๆรอก็เสียเวลาเปล่าๆค่ะอย่าเผลอหลับในอ่างละคะ ไม่เคยหลับในอ่างสักที พิษฟังเขาเล่าแล้วกลัวนะคะฝรั่งนะคะบางทีหลับในอ่างน้ำ เลยจมน้ำตาย ฝรั่งยิ่งไม่น่าจมตัวโตครับอ่าง อีกอย่างนะพิษคนเราต่อให้หลับก็เถอะจมลงน้ำหายใจเอาน้ำเข้าไปก็คงตื่นตะเกียกตะกายเอาตัวรอดไอ้ที่แบบจมน่ะร้อยทั้งร้อยถ้าไม่เมาก็คงกินยานอนหลับตั้งใจตาย พิษไม่ทราบสิคะ พิษหัวเราะแต่คงจริงถ้าหลับเฉยๆก็น่าจะรู้ตัวตอนจมอย่างดีก็สำลักน้ำ พิษออกไปแล้วสุนันทินีก็ปิดประตูห้องแล้วมาเข้าห้องน้ำถอดเสื้อผ้าลงไปแช่ตัวในน้ำอุ่นจัดที่พิษผสมให้ โรยเกลือหอมกลิ่นมะลิให้ชวนชื่นใจ หลับตาแล้วถอนใจยาว คู่หนึ่งหล่อนก็ทรงตัวลุกขึ้นหยิบฟองน้ำมาบีบไล้บริเวณคอให้เปียกเตรียมถูสบู่ ผมของหล่อนขมวดรวบลวกๆไว้กลางกระหม่อมสับหวีเอาไว้พออยู่มีปอยเล็กๆลุ่ยลงมาอย่างน่าดู ไอ้น้ำร้อนขับผิวของหล่อนให้เปล่งปลั่งแก้มแดงดวงตาฉายประกายระยับ อย่างไรก็ตามสีหน้าหล่อนไม่เสบยนักปากอิ่มยื่นน้อยอย่างไม่สบอารมณ์ หล่อนกำลังเบื่อหน่ายเพราะตามหาการชนกไม่พบแถมยังต้องมาทนฟังถวัลย์ศักดิ์พูดพร่ำอวดตัวต่างๆทั้งๆที่ตลอดเวลาก็พยายามจะหว่านล้อมขอเงินจากบิดาของหล่อนไปลงทุน คนที่คิดจะเอาเงินเขาแล้วพูดจาข่มเจ้าของเงินอยู่ในทีนั้นฟังไม่เข้าท่าเอาเลย ถ้าดีวิเศษนักกรานเข้ามาเอาเงินเขาทำไม หล่อนหวนคิดถึงกาญชนกอีก เขาไปไหน ทำไมไม่มานั่งโต๊ะอาหารอย่างเคย เวลาเขามา เขามีเรื่องสนุกสนุกมาคุย บางทีไม่ใช่เรื่องน่าขัน แต่ก็น่าสนใจฟัง นนท์ก็อารมณ์ดี ซักโน่นถามนี่ บางครั้งหล่อนก็แกล้งขัดคอเสียบ้าง ได้หัวเราะกัน ถวัลย์ศักดิ์พูดอะไรเป็นจริงเป็นจังไปหมด ทำนองอวดตัวทั้งนั้น ชวนให้รำคาญ เขาว่าคนไม่เก่งจริงจะต้องอวดโอ้ไว้ก่อน คนมีความสามารถนั้นจะเฉยไว้ เพราะเขาไม่ต้องการอวด เขาก็มีฝีมืออยู่แล้ว โรเจอร์มัวร์ ดาราระหว่างประเทศ ระดับซุปเปอร์สตาร์ ที่รับบทช่วงเจมส์บอนด์สายลับ 007 มาจากชอน คอนเนอรี่ เคยพูดหน้าตาเฉยว่า ถามจริงๆ หนังทุกเรื่องที่ผมเล่นมานี่ คุณเห็นมีดีสักเรื่องหรอ คนมีปมด้อยพูดไม่ออกแบบนี้เด็ดขาด แต่จะต้องคุยว่าเขาเล่นแต่ละเรื่องนั้น ดีๆทุกเรื่อง อาจจะว่าวิเศษทุกเรื่องก็ได้ ชอน คอนเนอรี่เอง สมัยหนุ่มๆ เริ่มแพ้ผม คือผมร่วงบางลง บางลง ก็เที่ยวหายาดีๆมาใช้ พออายุมากขึ้น ผมร่วงจริงๆ จนเถอเข้าไปครึ่งบ้าน กลับไม่แคร์ เพราะขนาดว่าเถอเข้าไปอย่างนั้น ก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว สาวๆหลงเสน่ห์กันทั่วโลก เรียกว่าถึงหัวจะล้านก็ไม่มีปมด้อยอะไรเลย กาญชนกคงไม่ล้านเร็วนักหรอก ผมดกดำออกเต็มศีรษะ ถ้าเกิดเขาล้านอย่างชอนคอนเนอรี่ล่ะ ชอนก็ยังน่ารักออก เป็นชายชาตรีออกเต็มตัว ชอนก็มีอะไรน่าขันดี เขาถูกเคี่ยวเข็ญให้ไปหาหมอ ทำการตรวจร่างกาย เผื่อเป็นอะไรจะได้รักษาเสียแต่เนิ่นๆ เพราะทางผู้อำนวยการสร้างห่วงดาราเงินดาราทองของตัว ชอนก็ไป พอตรวจเสร็จก็ถามหมอว่าได้ผลอย่างไร ไม่เลวสำหรับคนอายุกลางคน หมอตอบ ชอนสะดุ้งโหยง ผมนะหรือกลางคน เขายังนึกว่าในวัยฉกรรจ์เป็นหนุ่มใหญ่ หมอมาว่ากลางคนอย่างนี้ รู้สึกแก่ไปถนัดใจ หมอถามว่า คุณคิดว่าจะอยู่ได้จนอายุเท่าไหร่ 90 เป็นอย่างน้อยสิครับ ตอนนี้คุณอายุ 45 ก็กลางคนพอดีไง หมอว่า ชอนเลยเถียงไม่ออก เมื่อกาญชนกอายุ 45 เขาจะยังเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์น่ารัก เหมือนเวลานี้ที่เพิ่งอายุ 27 ไหมนะ 45 ก็อีก 18 ปีนั่นแหละ หล่อนก็คง38จะ40อยู่แล้วเขาจะยังชอบหล่อนไหมเมื่อหล่อนอายุเฉียด40ตอนนี้เขาดูห่วงห่วงหล่อนชอบกล หน้างอหลายหนแล้วตั้งแต่ถวัลย์ศักดิ์มาพักที่เกาะ ถวัลย์ศักดิ์ก็น่ารำคาญเขาชอบมาพัวพันอยู่ใกล้หล่อนและหาโอกาสแตะเนื้อต้องตัวทำเป็นสุภาพบุรุษฝรั่งแตะศอกแตะแขนเวลาหล่อนจะนั่งจะลุก ฝรั่งเขาทำเป็นมารยาทจนชินแต่ไทยทำก็ต้องว่าจงใจแตะอั่ง เคยมีคนถามสุนันทินีว่า ทำไมผู้หญิงไทยบางคนไม่ว่าอะไรสักคำถ้าหนุ่มฝรั่งโอบไหล่โอบเอวแต่ถ้าหนุ่มไทยทำบ้างก็ตาเขียว สุนันทินีก็บอกอย่างข้างต้นนั้นและหล่อนก็เห็นจริงดังนั้นจริงๆว่าการแตะเนื้อต้องตัวนี้มันมีหลายระดับอยู่ ผู้หญิงไทยที่ว่าถูกฝรั่งโอบนั้นมักจะทำงานด้วยกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนสนิทกันพอควร ผู้ชายไทยที่เห็นฝรั่งทำได้ก็อยากทำอย่างนั้นบ้าง บางทีพอแตะก็รู้แล้วว่าจงใจลวนลาม ผู้ชายบางคนขนาดว่าจูบแก้มยังรู้สึกว่าเอ็นดูแต่บางคนนั้นเพียงแค่จับมือก็รู้แล้วว่าเจตนาไม่ดีนัก ถวัลย์ศักดิ์เป็นคนประเภทแต่นิดเดียวก็รู้สึกว่าเขากำลังลวนลาม กาญชนกก็คงรู้เพราะเขาฮึดฮัดอยู่ตลอดเวลา สุนันทินีถอนใจเฮือกใหญ่หล่อนก็คิดถึงเขาอยู่เรื่อยคงเป็นเพราะพบกันทุกวันนี้ คงเป็นเพราะพบกันทุกวันหมู่นี้ วันนี้ไม่ได้เห็นหน้าก็เลยรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดไป หล่อนหลับตาฟังเสียงหรีด ริ่งเรไรแว่วมาจากภายนอก มีเสียงหวีดหวิวแหลมแทรกเข้ามาคล้ายจะเป็นนกกลางคืนหรืออาจจะเป็นเสียงผิวปาก สุนันทินียังไม่ตัดสินใจว่าเป็นเสียงอะไรแน่ ก็ได้ยินเสียงใหม่ กุ๋งกริ๋งแผ่วเบาเป็นเสียงดนตรี ฟังอยู่สักครู่ก็ฟังออกว่าเป็นเพลง Raindrops Keep Falling on My Head ผลงานของเบิร์ต บาคารัก จากภาพยนตร์เรื่อง Butch Cassidy and the Sundance Kid นำแสดงโดยพอล นิวแมน โรเบิร์ต แรดฟอร์ด และแคทเธอรีน รอส สุนันทินีเห็นหยาดฝนปรอยลงมาและคนขี่จักรยานอาจเป็นเพราะตอนนั้น บุช แคสซิดี้ วงเล็บพอล นิวแมน กำลังขี่จักรยานเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่ให้นางเอก ดูอย่างเพลิดเพลิน เพลงที่กำลังดังอยู่นี้เอามาแต่แก่นเมโลดี้เหมือนดีดอะไรเล่นกลุ่งกลิ่งไม่ใช่ดนตรีทั้งวง เอ นี่มันเสียงจากในห้องหล่อนเองนี่นา สุนันทินีขมวดคิ้วและลืมตาขึ้นมอง ประตูห้องน้ำเปิดกว้าง โดยมีเก้าอี้จากข้างฝาตัวหนึ่งมาตั้งกั้นไว้ ไม่ให้ประตูตีกลับ บนเก้าอี้นั้นเป็นมิวสิกบ็อกซ์หรือกล่องดนตรีขนาดใหญ่กว่าที่เคยเห็นกันส่วนมาก เปิดฝาเห็นกระจกแผ่นเล็กๆ เรียงแถวอยู่ในกรอบกำมะหยี่ สีน้ำเงินหม่น ตรงหน้าบานกระจกเป็นตุ๊กตาแหม่มตัวจิ๋ว สวมกระโปรงยาว และถือร่มคันจิ๋วสมตัว หมุนตัวไปรอบๆ เกิดเงาสะท้อน เห็นเป็นตัวเล็กๆ เรียงแถวอยู่ทุกบานกระจก เอ๊ะ ใคร พอนึกได้เท่านั้น หล่อนก็เห็นหมวกสานใบหนึ่ง ร่อนไปตกที่ปลายเตียง ใกล้เสื้อนอนของหล่อน ตามด้วยเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินซีด สุนันทินีผุดลุกขึ้นในอ่าง พร้อมกับร่างที่สูง สวมแต่กางเกงขาสั้น สีน้ำเงินตัวเดียว ก้าวมายืนอิงกรอบประตู แล้วยิ้มกว้าง สวัสดีครับผม และขอบคุณครับผม อะไรของคุณ ก็แหม สวยจัง เป็นบุญตาคนยาก เขาตาตกลงมองทรวงอก อวบ ขาว ที่โผล่พ้นน้ำในอ่างเปียกน้ำ ดูเนียนใสเหมือนบัวแรกผลิ บ้า สุนันทินีหน้างอ พร้อมกับงอเข่าขึ้นมาปิดหน้าอก ประสานมือไว้ เหนือเข่าเสียด้วย เขาไม่ตอบ ยืนมองหล่อนยิ้มยิ้ม ด้วยสายตาค่อนข้างอ่อนหวาน สุนันทินีใจอ่อน มาทำไมคะ บุกเข้ามาในห้องส่วนตัวของสุภาพสตรีน่ะ ไม่มีมารยาทรู้ไหม ผมคิดถึงเมียผม ผัวคนอื่น ทุกคืนเขาก็ได้นอนกอดเมีย ผมนะสิ ได้แต่นอนหนาว คิดถึงเมียจะคลั่ง นานๆจะได้รับความกรุณาสักครั้ง บางทีก็มีแต่ความทรงจำเป็นเพื่อน ซึ่งยิ่งแย่ใหญ่เลย พอคิดอะไรขึ้นมาแล้ว มันก็อยากเจอของจริงแทบจะคลั่งเอาหลายหน พูดเหลวไหล ทำราวกับอดอยากปากแห้งเสียเต็มประดา ใครว่าผมไม่อดล่ะ ผมผอมไปตั้งเยอะ เพราะตอมใจ หล่อนมองร่างล่ำสันที่มีแต่กางเกงขาสั้นกุดตัวเดียว ปิดท่อนกลางตัวอยู่ แล้วก็หน้าแดง หล่อนมองร่างล่ำสันที่มีแต่กางเกงขาสั้นกุดตัวเดียว ปิดท่อนกลางตัวอยู่ แล้วก็หน้าแดง ไม่เห็นผอมเลย อย่ามาหลอก ไม่หลอก นั่นสวยเหลือเกินนะนี่ มีใครเคยบอกบ้างหรือยัง ตอนไหนคะ ตอนอาบน้ำนี่ยัง เพราะไม่มีใครเห็น ใครมาสอดตาเห็น ผมจะฆ่ามัน ฆ่าเสียสิ มาสอดตาเห็นอยู่คนหนึ่งแล้วนี่ ผมมองได้ ผมมีสิทธิ์ สิทธิ์อะไรกัน ผมเป็นผัวนั่นนี่ ผัวเชลยน่ะ เป็นเชลยก็ยอม หล่อนยืดตัวขึ้น เอื้อมแขนหยิบผ้าเช็ดตัวบนราว เขามองตาปลอย หล่อนกลั้นยิ้ม หน้าแดง ความจริงก็อายอยู่เหมือนกันแหละ แต่ชอบว่ายั่วเขาได้ หล่อนลุกขึ้นยืนในอ่าง แต่ตวัดผ้าห่อตัวไว้ให้เรียบร้อย ออกไปก่อนนะคะ ทำไมล่ะ จะอาบน้ำ อาบเสร็จแล้วไม่ใช่หรือ จะล้างตัวอีกนิดค่ะ คราบสบู่ยังไม่หมด ผมช่วย ไม่เอา ตามใจ ออกไปสิ ไม่ออก ผมชอบดูผู้หญิงอาบน้ำ ว่ายังไงนะ หล่อนเสียงเขียว ผมบอกว่า เขาลากเสียง ผมชอบดูผู้หญิงชื่อสุนันทินีอาบน้ำ เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้ ผมละไว้เป็นที่เข้าใจ ไปข้างๆคูๆก็ได้ ออกไปค่ะ ไม่ ผมอยู่เฉยๆ ตามใจ หล่อนพูดและรูดม่านพลาสติก โธ่ เสียงเขาออดมาจากหน้าประตู อย่านะ ขืนเข้ามาแล้วก็มีเรื่องจริงๆด้วย ทำไมดุนักล่ะ นั่นไม่ใช่ผู้ชายนี่ ผมทราบด้วยตาและด้วยสัมผัส คนบ้า พูดจริงก็ว่าบ้า ผู้ชายน่ะ หน้าด้าน อยู่ๆมาว่าพวกผมเรื่องอะไร ก็ที่ไปอาบอบนวดกันนั่นไง ตัวออกโตไม่ใช่เด็กๆสักหน่อย ก็ยังไปล่อนจ้อนลงอ่างได้หน้าตาเฉย ให้ผู้หญิงพวกนั้นอาบน้ำให้ เพลินดี งั้นเหรอคะ ผมเคยสองหนเท่านั้น คูณกี่ร้อย 500 โอ้ โทษที ไม่มีคูณหรอกจ้ะ นัน กะล่อนนัก นันไม่อยากอาบน้ำให้ผมบ้างหรือ ธุระ ที่คืนนั้น คืนแรกน่ะ นันยังอาบน้ำให้เลย นั่นนันทำตามสัญญาหรอก เสร็จแล้วก็แล้วกัน ผมจะอาบน้ำให้นันบ้าง เอาไหม บอกแล้วนะว่าอย่า อาบเร็วๆเข้าสิ ไม่งั้นผมจะบุกเข้าไป โกรธเป็นโกรธ เสียวอ่ะ สุนันทินีหัวเราะ แต่ก็นึกกลัวว่าเขาอาจจะเอาจริง ก็เลยรีบไขน้ำรดตัว ล้างคราบสบู่โดยด่วน ขืนเข้ามาเป็นได้ยุ่งกันใหญ่ และไม่เข้าใจตัวเองนักว่าเพราะอะไร จึงคอยแต่จะใจอ่อนกับเขา พยายามอย่าให้เขาถึงตัวไว้ได้เป็นดี จบบทที่46